เออ อ่ะ ชวาชวา อ่า อ่าชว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 า อ่าสวัสดียามเช้าเจ้าอัน Good morning Selamat pagi โอโยโอใจมัดจัสซีเดเลไมสุงคะอยู่ลีกินหวานสุขดีอัมสาสบายดี อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดอ่ากุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดหรือว่าสองห้าสองสองศูนย์สองห้า ณสถาบันไม่ใช่สถาบันณหมู่บ้านชันนียาชันชันนี ชันนีนาวาชันนีนาวา เมืองเฟโจเมืองเฟโจ อยู่ประเทศบราซิลนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ ครั้งที่สองเจ็ดวันนะตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่สอง ออกจากป่าเข้าไปในหมู่บ้านยานาวาออกมาพักที่นี่อีกเจ็ดวันวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะเดี๋ยวก็จะย้ายไปเมืองบาโค บาโคไปนอนที่บาโคอีกหนึ่งคืนเพราะว่าพรุ่งนี้เที่ยงก็จะนั่งเครื่องบินต่อไปที่ บราซิเลียเมืองหลวงแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่บราซิเลียต่อไปที่ซัปโปโร วันที่สิบสองก็จะได้บินกลับประเทศไทยนะ ถึงประเทศไทยก็น่าจะสิบสามตีสี่ตีห้า <coughs> ก็มีโครงการจะไป งานไหว้ครูที่พิษณุโลกแต่ว่าต้องดูเหตุปัจจัยก่อนว่ามีเครื่องลงไหมถ้าไม่มีเครื่องลงไปไม่ทันก็สงสัย จะต้องบินกลับเข้าเชียงใหม่โดยตรงเลยนะอ่าแต่รอบนี้ที่บสสก็ถือว่าไม่ได้ไปไหว้ครูก็ไม่เป็นไรนะอ่าส่งใจไปไหว้ก่อน <coughs> รู้สึกว่า ไม่มีทิชชู่เลย สั่งขี้มูกหน่อยแป๊บเดียวนะ มีขี้มูก เปเปอร์ป่ะ sorry อ่า ภาษิตไทยบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะเทียนเสียมาอยู่พุทธันแต่เย็นสีงานเลี้ยงจะมีวัน มาอยู่กินที่นี่รวมๆแล้วในป่าเมซอน ออกมาจาก มาจากประเทศไทยวันที่เจ็ดเหมือนกันนะวันที่เจ็ด ธันวาคม วันที่แปดมาถึงที่ ซัมปโล ประมาณว่าที่ สิบสาม สิบสี่ก็มีสอนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่าสิบเก้า ยี่สิบนะประมาณสามคอร์สที่เดือนธันวาสอนเสร็จแล้วก็มีโปรแกรม วันที่ยี่สิบสี่ออกเดินทางจากธันวาออกเดินทางจาก รีโอเข้ามาที่เมือง บราซิเลียนอนที่บราซิเลียหนึ่งคืนต่อมาที่เข้าป่าอเมซอน วันที่ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าอ่า ยี่สิบห้าเข้าป่า
Tá no saco pra ele.
เข้าป่าอเมซอนยี่สิบห้าธันวา ก็ยี่สิบหก อ่า ยี่สิบสี่ว่ายี่สิบห้าเนี่ยเขาก็ฉลองคริสต์มาสอ่ายี่สิบห้านี่ฉลองคริสต์มาสเนี่ยมามายี่สิบห้ามาถึงหมู่บ้านที่นี่ยี่สิบห้าก็ฉลองคริสต์มาสนะกับครอบครัวของคุณ อ่า คุณหัวหน้าเผ่าที่นี่นะจำชื่อยังอะไรนะอ่าซี ซีอะไรนะ ซิตี้อะไรไม่ใช่อะไรนะชื่ออะไร เสร็จ เสร็จฉลองแล้วก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เขาก็มีการ ต้อนรับ คือเรียกว่า ดื่มยาอายาวาสก้าครั้งแรกของอาตมา น่าจะประมาณยี่สิบหก ก็ตกใจเหมือนกันนะมาที่นี่ก็ ตั้งใจว่าจะมาศึกษา
Não,
สมุนไพร สมุนไพรในป่าเมซอน แต่พอมาศึกษาแล้ว อ๋อ นี่นี่เขาเอามาให้เลยอาวาสก้า โอ้ this can อ่า
Você faz cortar pra ele.
อ่า อ่า
Não, aqui não, cenoura.
อ่า no
Aqui não.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Diana.
อือฮึ
Diana? Diana.
Sim.
Então tu falar pra ele que vai com a raiz e não é pra tirar esse bafo.
Raiz de?
E pra não, e não, não sufocar ele muito, pra não pegar muito.
เอา
O Ni, ele tá pedindo.
กูนี่กูนี่
Ah, mas eu entendi. Eu, ele falou que queria raiz, eu quero, eu quero a planta.
Hum. Não, ele queria a planta.
Então, é pra, no paulinho, o que é que ele quer fazer?
Então ele tem que não abafar.
Ele quer a bebida? Ele falou que queria, né?
Não, ele queria pra aqui, pra plantar.
Ele também pediu a plan- uma pra plantar, ele falou que era só levar umas folhas.
Yeah.
Pergunta se ele
Do you want the, the drink or the, the,
I I want this go to Thai put the my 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 home there.
plantar.
the seed plantar?
Uh, uh. This can do do two three or not?
Ah,
I want to cut chop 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 and put uh, tea.
Três? Three.
Yeah, yeah, yeah.
Você vai dar três ali? Três.
Dá, dá mais.
More than three.
More than three.
Maybe five.
Okay,
Fazer um sítio de uni.
โอเค
De três dias. Fazer um grande
นี่ที่เจ็ดที่เจ็ดแปดเก้าสิบสอง
Mas o pastor falou
สองโอ้โหเจ็ดวันยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
Nasce também.
โอ้ได้แล้วได้ได้เชื้อพันธุ์อะไรนะอ่าอูนี่อ่าหรือว่าอายาวาสก้านะเอาไปให้มือประมาณหนึ่งท่อนประมาณศอกกว่า
Um
จะลองไปปลูกเลยมาเมืองไทยอ่ะพูดถึงอายาวัสก้าก็
Chave assim,
ลองกินครั้งแรกปุ๊บเนี่ยในใจว่า <coughs> กูไม่เอากับมึงแล้วนะเพราะโมโหมันกินก็น้ำต้มยาถ้าเจอยาจีนนี่ก็ว่าขมแล้วนะเจอยาอายาวัสก้านี่โคตรขมนะขมนี่มันรสชาตินี่มันเอ้ยมันต้องมาชิมเองนะบอกไม่ถูกพูดแล้วขนลุกเลยนะมันขมแบบว่าขมบอระเพ็ดขมฟ้าทลายโจรอ่าขมสะเดาขมสะเดานี่ยังอร่อยนะจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยแต่ขมอะไรนะ
Não tem.
อืมนี่นี่แต่ตอนนี้เขากำลังอันนี้ให้อยู่เขาตัดให้อยู่ขอให้ผ่านด่านไปโดยดี
Já tá ela, né?
ก็ตัดให้เป็นท่อน
Tá, tá na,
ๆตัดได้หลายต้น
Tá, lava minha barraca.
อันนี้จะเป็นอายาวัสก้า
Cozinhado, a barra, a
ไปปลูกที่เมืองไทย
os lençóis.
ขอให้ผ่านฉลุย
Então, eu vou lá buscar, vou ver. Aí eu vou lavar, aí eu
ได้ได้ได้ไปปลูกแล้วต่อไปที่ตำหนักจะมีเยอะแล้วแต่เป็นเป็นสมุนไพรนะไม่ใช่ได้ว่าเป็นเหล้าเป็นอะไรชื่อมันเหมือนชื่อมันอายาวาสก้านี่ฟังเสียงเหมือนมันจะเป็นเหล้านะเป็นยาเสพติดหรือว่าเป็นอะไรนะเป็นเหล้าเป็นอะไรนะวิสกี้วิสก้าอะไรนะมันเสียงมันฝรั่งเนี่ยที่จริงที่จริงอายาวาสก้านี่ถ้าเปิดเป็นเปิดเป็นในภาษาอะไรนะโบราณเขาเรียกว่ายาเปิดจิตอ่ายาเปิดจิตยะอะไรดิ
Kasi I was putting a little bit for. Ah, você vai separar já?
É.
Tá bom.
อือฮึ
He's gonna put a little for me.
อ่า you also want?
For me to plant. He said that he wants to give me two.
Okay.
But the, our I Mashan told me that we only need the, the seeds
อ่า
to to be made a big one. So, but if he, he gives you, I'm gonna try to.
Yeah yeah yeah
We're gonna do the same, and we're gonna see if it grows up in Thailand or in Portugal <laughs> first.
Yeah. Yeah, yeah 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 โอเคอืมก็ไอ้โปรตุเกสเห็นอาตมาไปด้วยขอไปด้วยบอกว่าฉันขอไปปลูกด้วยเดี๋ยวจะมีสาขาที่โปรตุเกสอีก
Abrindo pra dar no banheiro.
นี่แหละเอ่อตอนเขาไม่ขอบอกให้เป็นล่ามไม่ขอนะ <laughs> คนเราเนี่ยพอเราขอก็ตัดมาแล้วตอนนี้มันแย่งอาตมาไปละเออ
É, você não vai
อืม ก็ต่อมาอ่าก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ที่จริงแล้วพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะไรเนี่ยบางทีเคยเอา มี เคยมีเรื่องตลกนะหลวงพ่อพระธุดงค์ อะไรนะธุดงค์จาก จากเมืองไทยไปสิงคโปร์มาเลเซียไปอินโดแล้วไปเจอเผือกนะเผือกอินโดชอบติดใจมาก
Dá
เอาเผือก เอาเผือกติดในกระเป๋าไปด้วยพอเขาสแกนไปปุ๊บเนี่ยอ่า
Uni.
อูนี่อูนี่อ่า
Uhum. Uni.
โอ้ อืมอันนี้อูนี่
Uni vai plantar ali na Tailândia.
อ่า
Uhum.
อ่า
Ah, assim. Aqui.
อ๋ออากี
Uhum.
เอาปลูกอะไรเท่าอ่า อือฮึ
Aí, água.
อากวาอย่าอย่าอย่า
Uhum.
อือฮึ
Uhum. Ok.
โอเค
Uhum.
Enquanto tá secando, joga um pouco d'água.
โอ้ได้ไปประมาณเอ่อกี่ต้นกล้าหกต้นกล้าหนึ่ง
Uhum.
หนึ่งสองสาม สี่ต้นกล้า
Uhum.
โอเค อืมปริกาโต
Obrigado.
อ่า
Tchau,
ชาวาชาวาชาวา ได้ได้ไปละ ต้นกล้าเดี๋ยวขอให้อ่าอะไรนะนะโมปดนะโมปด นะโมปิดนะโมปิด
Cadê Macau?
พุทธปิด พุทธเปิด
Tá ali começando ele. Não sei se já foi ou não.
ขอให้ อายาวาสก้าผ่านไปด้วย ดี
Já, já foi, já.
Já foi?
Mas não choveu, eu vou temperar a gasolina pra mostrar por aqui, ó.
Vai roçar?
Eu vou por aqui.
Então tá bom.
Aqui ao redor.
Cuidado, tá?
น่าจะทนอยู่ นะ
Logo tempera a gasolina, então.
โอเคอะไรต่ออะไรต่อเออ
Vai, safado.
ชาวาชาวา
Só alegria.
อืม เขาให้ไปสี่ต้นนะสี่ก้าเป็นเครือแล้วมีรากหน่อยละอ่าเขาไปปลูกปุ๊บนี่น่าจะไปเพาะก่อนเอาไปเพาะก่อนหรือว่าไงกันเดี๋ยวจะไปทำที่ดีๆสร้างดีๆอะไรดีๆเดี๋ยวหาที่ปลูก แล้วก็ให้มันขึ้นมาสวยๆ <coughs> โอเคอ่ะต่อ ก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยมีไม่มีนะเอากล้าไปดูถ้ามันมีก็ไม่แน่ค่อยๆขยายพันธุ์ต่อ คือว่าเป็นกล้าพันธุ์ เพราะว่าในอนาคตนี่อาตมาก็จะมีโครงการเชิญ หัวหน้าเผ่าที่นี่ไปเปิดคอร์สที่ประเทศไทยนะ ที่จริงยาตัวนี้ที่จริงมัน ไม่มีแอลกอฮอล์นะมันไม่มี มันแต่ว่ามันมีอะไรนะสาร เอ็ม ดี ที อะไรเนี่ยอาตมาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะเรื่องนี้เป็นสารที่ว่า หลอนประสาทหรือว่าสารอะไรเกี่ยวกับทำให้มึนๆหรือว่างงๆ ถ้าบ้านเราก็เหมือนกับยาวางสลบหรือว่ายาอะไรเลยมันมันทำนองนี้แหละนะยาหลอนประสาทจะให้คนมีประสาทนอนไม่หลับกินหรือว่าไงเนี่ยมันทำนองนี้หรือว่า อันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปขอไปศึกษากฎหมายหน่อยเพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างกับอเมริกาทางแคลิฟอร์เนียเขาก็เปิดใช้ กันแล้วนะเรื่องยาอายาวัสกาเนี่ยก็เปิดใช้อ่านี่แล้วก็แถวประเทศอเมริกาใต้นี่ก็จะเป็นโอ้โหเปิดกันเยอะละนะแต่ประเทศไทยนี่ก็ยังห้ามอยู่ที่ห้ามนี่มันน่าจะเกิดจากสาเหตุ ผลประโยชน์มหาศาลถ้าคนมาดื่มยาอายาวัสกาเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะเจ็บป่วยน้อยลงหรือว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะหรือว่า หลายๆอย่างทำให้คนเลยไม่อยากจะให้เปิดเป็นทางการ แต่พยายามก็ไม่เป็นไรละทุกอย่างเหมือนกับกัญชาก็ดี ที่แรกมันก็เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งตอนนี้ก็เปิด ให้เป็นยาสมุนไพรโดยมีแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์ อะไรนะรับรองให้ ดื่มได้ทานได้อะไรแก้โรคมะเร็งหรือว่าอะไรเยอะน้ำมันกัญชาเนี่ยมันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยคนไม่ได้ลองเนี่ยเราต้อง เชิญอาจารย์อะไรเนี่ยมาทดสอบทดลองดูตอนนี้ทางบราซิลเนี่ยอาตมาเห็น มาอยู่นี่ประมาณ เดือนกว่านะมาสังเกตคุณหมอที่ เป็นแผนปัจจุบัน
Tem mais nada lá embaixo não, ela, né?
มาศึกษาเรื่อง แพทย์ แผนโบราณ ว่า ถ้าเรา พูดกันตรงๆคือว่าหมอผีนะหมอผีหรือว่าแผนโบราณหมอแพทย์อเมซอนนะคือว่าแพทย์แพทย์แผนอเมซอนหรือว่า อินเดียแดงนะที่ สมัยก่อนสงครามโลกตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งหลายๆครั้งหรือว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง กลุ่มพวกนี้เป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดมากๆฉลาดจนว่า อเมริกาหรือว่าประเทศพวกนี้นะมันสู้รบไม่ไหวนะมันก็จะเอา อะไรนะเอายาเบื่อมันตายทั้งหมู่บ้านเลยตายทั้งโคตรเลยตายทั้งเงาเลยเอาไปมาเบื่อไปเบื่อมาไม่ตายนะก็เลยกลาย ยานี้เลยก็กลายเป็นยาที่ว่า วิเศษเลยนะจากไม่ตายกลายเป็นอยู่ดงคงกระพัน ว่าอายุยืนด้วยนะบางคนที่นี่วันก่อนจะมาเจออายุร้อยสี่ปี นี่แหละนะแต่มาว่าถ้าได้ยานี้ไปนะต่อไปนี่อายุยืนอายุวัฒนะอีกนะก็ ก็คงจะช่วยประเทศไทยได้นะเพราะว่ามาครั้งนี้ก็เอาตัวเองมาทดสอบทดลองทั้งหมดไปสิบครั้งนะก็บางคนมีพระท่านถามว่าอาจารย์จะติดหรือเปล่าเนี่ยลองไปสิบครั้งเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่ติดนะไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรได้กินก็ไม่เป็นไรไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรไม่มันไม่ติดนะมันก็เป็นเหมือนยาจีนต้มตุ๋นนะนะต้มแล้วก็ตุ๋นนานๆแล้วก็จนเคี่ยวมันให้เหลือเข้มข้นนะก็แล้วแต่ว่าเราจะลดเข้มข้นขนาดไหนเคยไปทานลองที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอันนั้นเข้มข้นมากนะอันนั้นก็นึกว่า ไม่มีอะไรนะ กินประมาณ ปลายนิ้วก้อยนะนะประมาณฝาขวดนี่แหละไม่ถึงอ่ะนะไม่ถึงฝาขวดหรอก มันเข้มข้นมากนะมันใช้ขวดนิดเดียว กินเดิม <coughs> โอ้โหอันนั้นรอบสองรอบที่เจ็ดหรือเปล่ารอบเอาเรื่องเหมือนกันนะ อ๋อเข้มข้นนะเข้มข้นดุเดือดมากจนอ่าจนแบบว่าอ่าสุดยอดเลยนะแต่มาก็บอกไม่ถูกว่ามันยังไงนะมันมีหลายรสชาติรสชาติมันรสชาติเดียวนี่แหละแต่มันจะ ยังไงที่ว่าขมเป็นยาหวานเป็นลมเนี่ยนะ ก็มาทดสอบนะมาเรียนรู้รอบนี้ก็ ตัวแรกก็คืออายาวัสกานะ ตัวที่สองก็คือยานัดนะยานัดคือว่าถ้ายานัดบ้านเราก็คือว่าที่นี่เรียกว่าลีเป้นะลีเป้ได้มาเอามาทำด้วยมาลองมามาตำมามาตำมา มาคึงมาอะไรดูวิธีการทำมันก็ไม่ยากนะ ลีเป้ที่นี่ลีเป้มันก็จะเป็นช่วยเรื่องเกี่ยวกับโพรงจมูกไซนัส ให้โล่งปวดหัวไมเกรนหรือว่าอะไรเนี่ยพาราเซตามอลซาร่านี่สงสัยสู้ไม่ไหวแล้วนะถ้าเจอลีเป้ไปนี่ป๊บ สมองปลอดโปร่งโล่งเบาสบายเลยอันนี้ใครอยากจะมาลองก็ ไม่ได้โฆษณานะก็จะตมาจะติดไปเล็กน้อยถ้า ถ้าใครมาก่อนก็ได้ชิมก่อนนะถ้าใครไม่มาก็ไม่ได้ชิมนะรอบนี้ใครมาเข้าคอร์สเรียนเนี่ยจะอย่างน้อยจะให้ลองลองคนละเป่าคนละครั้งนะ ถ้า ถ้าติดใจเดี๋ยวค่อยสั่งไปอีกนะหรือว่าลองจะ ลองคิดถึงผลิตในประเทศไทยด้วยนะดูดูไอ้ตัวนี้เป็นยานัดนี่มันน่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะอันนี้ได้ดูดูไม่มีอันตรายเพราะประเทศไทยก็เปิดใช้อยู่โบราณนี่ตมาพระเพื่อนตมานี่หลายท่านเวลานี่ตมาก็เห็นแล้วเอ้ยไม่เหมาะไม่เหมาะเลยเป็นพระเป็นอะไรมาติดยานัดอ๋อที่ไหนมันก็ไม่ได้ติดหรอกนะยานัดอ่ะ <coughs> มันแค่เป็นเวลาเราไม่กระปี้กระเป๋าเรามึนหัวหัวตึงหรือว่าง่วงนอนหรือว่าอะไรเนี่ยอ่าสักดอกสองดอก ใส่ไปเป่า ต่อไปใครจะเห็นอาตมานี่เอ๊ะทำไมอาตมาเป่ายานัดบ่อยจังเลยก็อย่าไปถือสานะเพราะว่าอาตมารู้แล้วมันเป็นยานะมันไม่ได้เป็นสิ่งเสพติด โอเคอ่ามาที่นี่หนึ่งอ่าวาสก้าสองลีเป้ยานัดที่สาม อ่าเขาเรียกสนังก้านะสนังก้านี่จะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะเป็นต้นไม้อ่าสนัง ไม่รู้ต้นไม้ ชื่อมันเขาเขียนให้อยู่นะเดี๋ยวอาตมาจะ <coughs> สนังก้าสนังก้าอะไรต้นไม้มันใบมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะอ่ามันใบมันมันเป็นสมุนไพรในป่าเมซอนตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ต้นมันเอาไปปลูกไม่ได้นะเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวเดี๋ยวว่ารอบหน้าเดี๋ยวก็คงจะวางแผนค่อยเอาไป แล้วก็พอเขาก็ต้องถอนมาทั้งรากทั้งโคนเลยเป็นต้นไม้นี่มันรู้สึกจะมีรากแก้วนะรากยาวมากนะเพราะว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์นะวันนั้นไปเดินป่าไปครึ่งวันนะไปถอนได้มาต้นหนึ่ง ต้นต้นไม่ใหญ่ต้นประมาณหัวนิ้วมือ เสร็จแล้วดึงออกมารากมาประมาณศอกหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็มีดมาขูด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 เอาลวกรากมันทั้งหมดเลยขูดขูดไม่ไม่หมดหรอกเอาเปลือกรากนะขูดขูดมา แล้วก็มา ทีแรกล้างล้างรากมันก่อนนะล้างรากสะอาดให้ไม่ให้มีดินโคลนติดอ่าขูดขูดมาแล้วก็เอามาเอาน้ำมาหยอดใส่ประมาณสักอ่าฝาขวดเนี่ยสองฝาขวดสามฝาขวดแล้วก็มาคั้นคั้นบีบบีบ คั้นๆบีบๆอ่าเสร็จแล้วก็อะไรนะ เอามาหยอดใส่ตาเลยฮะอาตมาก็เลยตกใจโอ้ยยาป้าเชงหมักน้ำไม่หยุดน้ำเน่าน้ำอะไรนี่มาหยอดใส่ตานี่บางคนว่าตามงตาบอดตาดีตาอะไรเนี่ยก็อาตมาก็ยังไม่เชื่อนะอันนี้โหดกว่าป้าเชงนะอ่าวันนั้นทำเสร็จแล้วเอา เอาทีแรกว่า ผ้านี่เห็นเขาจะเอาผ้าเลยเนี่ยผ้าที่ผ้าขี้ลงขี้เลี้ยวเนี่ยจะมาบิดเฮ้ยอาตมาเห็นแล้วมันผ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาตมาเลยว่าไม่เอาจีวรอาตมานี่แหละเลยเขาเอาจีวรอาตมาเนี่ยใส่ เคี้ยว พอ บิดปุ๊บได้ได้มาเอาเขาเอาขวดหยอดตามามาใส่แล้วเขาก็หยอดตาเขาอะไรปุ๊บเราก็นึกว่าไม่เป็นไรเขาเขาหยอดนี่เขาธรรมดาเขาหยอดบ่อยแหละพออาตมามาหยอดอาตมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันบอกไม่ถูกนะ อันนี้อาตมา อาตมาได้ไปขวดเดียวนะแต่ใครจะหยอดนี่อาตมาให้เซ็นกำกับแล้วนะตามงตาบอดตาสว่างตาตามืดตามัวตาหายเนี่ย รับรองหรือว่าไม่รับรอง <laughs> เพราะว่า
Esse gato dá uma pena.
มัน มันบอกไม่ถูกนะมันไม่เหมือนยาหยอดตาอื่นๆนะมันโอ้โหโคตรโคตรอันนี้เลยนะโคตรแสบโคตรเจ็บประมาณสักสิบนาทีพอสิบนาทีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหมือนตาที่สามนี่ระเบิดเลยนะมันแบบว่าโอ้โหมันสว่างมันโอ้โหเคลียร์หมดเลยนะอาตมาก็เดี๋ยว กลับไปจะไปวัดสายตาสักหน่อยว่ามันจะหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าหรือว่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า หรือว่าต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง หรือเปล่าเนี่ยอาตมาจะไปวัดสายตาโดยเฉพาะหลังจากถ้าหยอดสายตาไปเนี่ยอาตมาว่าโอ้โห น่าอัศจรรย์จริงๆนะรู้สึกว่า สุดยอดเลยอันนี้ขวดนี้อาตมาขอไปให้ฝากโยมแม่กันแล้วกันนะอาตมาว่าบางคนเนี่ยหยอดครั้งเดียวนี่ไม่กล้าหยอดอีกเลย <laughs> โอเคนะตอนนี้ พิธีกรอาตมาก็มาถึงแล้วกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่นะ ถ้าเป็นล่ามเป็นทั้งพิธีกร ทีวีโปรตุเกส เดี๋ยวจะได้มาทำรายการ interview กับหัวหน้าเผ่าที่นี่อาตมาคงจะได้ไลฟ์สดให้พวกเราด้วย ตอนนี้กำลัง อะไรนะแต่งหน้าแต่งตาอยู่ กำลังสวยอยู่ ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าอาตมากำลังไลฟ์สดอยู่ บอกว่านี่กำลังแต่งตัวเดี๋ยวจะทำรายการ โปรตุเกสนะรายการโปรตุเกสถนอมทีวี and โปรตุเกส
Hello.
จะจะออก สื่อถนอมทีวีก่อนก่อนที่จะไปออกถนอมโปรตุเกสนะ Are you ready? I am ready.
I'm ready now.
You want interview who first?
É, o Café me passou o,
Tua.
ทูว่าทูว่า come already?
o recado, aí eu te enviei novamente.
Not yet. เดี๋ยวเขาจะถามพาด ชาแมนชาแมนทูว่า
I don't know if I maybe he's sleeping and forget.
อ่าทูว่าทูว่าก็เป็นชาแมนที่นี่นะเมื่อวานก็ไปนั่งคุยกับเขานะอ่าที่จริงแล้วอ่าคนใน ป่าอเมซอนเนี่ยโอกาสที่จะออกไป ดูนอกเมืองหรือว่าดู เมืองต่างเมืองต่างถิ่นต่างประเทศเนี่ยมีน้อยมากนะตอนนี้อาตมามีโปรแกรมมีโครงการ จะจัดคอร์สเกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนแพทย์หรือในป่าอเมซอนกับแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์ องค์รวมก็จะเชิญไปในงานอาจจะเร็วสุดก็คุยกับเขาไว้ประมาณมิถุนาที่จะถึงนี้นะในงานวันเกิดอาตมาก็จะเชิญไป เดี๋ยวจะวางแผนให้ดีๆนะอาจจะเชิญไปสัก ครอบครัวหนึ่งนะคงจะเอาไปกัน สักสี่ห้าคนนะเพราะว่ารถคันหนึ่งก็สะดวก เสร็จถ้าเสร็จจากนั้นมาก็คงจะ พาพวก เราได้มาศึกษาที่นี่ด้วยนะมาเรียน
Aquele óleo não tá aí não, né, primo?
รู้
Tá aí, tá?
นะใครสนใจ เนี่ย
Então tu
เพราะว่าการมาที่นี่ มันเดินทางไกลนะ
tempera aí pra temperar, né? Separa aí.
นั่งนั่งเครื่องสิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าชั่วโมง แล้วก็นั่งรถมาห้าหกชั่วโมง แต่ไม่ต้องนั่งเรือนะนั่งรถก็มาถึงที่นี่เลยนะ ก็รวมๆแล้วประมาณ ถ้าจากประเทศไทยมาถึงเนี่ยสามสิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมงนี่เสร็จๆนะอย่างอาตมาจะกลับไปเนี่ย แค่นั่งเครื่องนั่งรถไปรอเครื่องรออะไรเกือบสามวันนะก็จะถึงประเทศไทยเราก็คิดว่ามันไกลไม่ไกลนะ วันนี้นั่งไปรอนอนที่เมืองหนึ่งวันละพรุ่งนี้ไปหนึ่งวันสองวันละ ไปนั่งรอเครื่องอีกที่นอนอีกสามวันนะพูดง่ายไปถึงเมืองไทย ก็ถือว่านานเหมือนกันอ่า Outside and inside you want to sit outside inside
Outside, but it's kind of raining.
there ฮะ now raining อ่ะ No
It's may may kind of raining.
Viana,
no no raining
antes que o,
อืม
os meninos cheguem para fazer a entrevista, para não te atrapalhar e pode falar contigo no canal.
Mm. Mm-hmm.
Pode ser?
Sim. Mm-hmm.
โอเค
Uh,
รายการอาตมา
they want to talk a little bit to them.
yeah yeah okay finish I I finish อะไรนะอ่าเช้านี้อาตมาก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะเจ้าภาพทุกๆท่านที่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดประมาณสามสิบกว่าคนนะน่าจะไม่ถึงสี่สิบคนที่ร่วมทำบุญให้อาตมามาศึกษาในอเมซอนแล้วก็ขอบคุณนักเรียนสามสิบหกท่านที่ได้ออกอาตมามาถ่ายทอดให้ที่บราซิลนี้ ช่วยค่า อะไรนะใช้จ่ายทั้งหมดนี่น่าจะยังไม่ได้รวมยอดนะคิดว่าอยู่ราวๆประมาณเกือบ สองแสนเหมือนกัน ก็ว่าเป็น บทเรียนราคาแพงมากในป่าอเมซอนค่าใช้จ่ายสูงมากนะก็ดังนั้นถ้าเราสนใจกันก็เตรียมเงินไว้เยอะๆหน่อยนะก็จะได้มาอุดหนุนในแพทย์อเมซอนนะ อาตมาเช้านี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจะทำไลฟ์สดต่อรายการ interview หัวหน้าเผ่า คุยเป็นภาษาโปรตุเกสนะถ้าใครฟังรู้เรื่องก็ขอเชิญฟังได้นะสาธุ
Let's go.
Let's go. Okay.